นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะจะมารีวิวอ๋อธนาคารธนาคารไทยก็มีนะผมเห็นอยู่หลายธนาคารเหมือนกันนะธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีนะมีอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับสำหรับคนไทยที่มา เอ่อที่เมืองลาวนี้นะฮะก็สามารถใช้ เอ ที เอ็ม ของไทยได้ปกตินะ สามารถมากดเงินกดอะไรมาเบิกเงินเบิกทองได้ที่นี่นะนี่ครับ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เลยถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักนะ นี่ครับ โอ้ธนาคารกรุงเทพ Bangkok Bank นะ นี่ครับ สวยงามมากเป็นอาคารเก่านะอยู่ข้างพระธาตุ ด้านหลังนู้นเป็นพระธาตุเก่าแก่อยู่ด้านหลังนะนี่ถนนเส้นนี้ มีต้นไทรสวยงามด้านนี้นะ ถนนสายนี้เป็นถนนสาย สายที่ว่า เป็น โบราณมากเลยนะผมเห็นตึกเก่าเยอะแยะหมดเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนตึกเก่านะ เนี่ยดูดิ ตึกรามบ้านช่องตึกเก่าสมัยไหนไม่รู้เนี่ยเนาะเนี่ย เยอะมากเลย นี่ครับดูดิตึกเก่านั่นเลยฮะถนนสายนี้ น่าสนใจมาก ตึกโบราณนี่ถ้าเกิดได้บูรณะทำขัดสงขัดสีนะ ว่าถนนสายนี้เป็นถนนสายที่สวยที่สุดเลยนะ นี่ครับก็มี ออฟฟิศสำนักงานต่างๆสถานที่ราชการ เนี่ยดูดิ อันนี้อะไรไม่ทราบ อ่า เกี่ยวกับกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่ครับ ก็ โอ้ไม่ได้ใช้นี่เป็นโรงแรมนะโรงแรมก็สวย นี่โรงแรม แล้วก็มีรถลาวิ่ง เขาจะวิ่งคนละฝั่งกับบ้านเรานะเมืองลาวนะ พวงมาลัยคนละข้างกันนะครับ อ่าเวลาขึ้นอย่าหลงขึ้นผิดด้านนะ <laughs> นี่ครับ สวยมากเลย นี่อาคารเก่าแก่ อาคารเก่าแก่มากดูดิสวยๆนั่นเลยอาคารแถวนี้ ผมกำลังจะเดินไปที่ตลาดเช้านะ นี่ แหมลืมกดกันสั่นนะฮะภาพอาจจะไม่นิ่งนิดนึง โทรศัพท์บางรุ่นมันต้องกดกันสั่นด้วยนะ บางรุ่นก็กันสั่นในตัวไปเลยเนาะบางรุ่นก็ต้องให้กดกันระบบกันสั่น อันนี้พอเราเดินด้วยไม่มีไม้ด้วยนะก็เลย แบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปทางนู้นนะ นี่ครับถนนสายนี้สวยมาก เออ นี่ครับกำลังข้ามถนนนะ อ่านี่ธนาคารไทยพาณิชย์ของไทยนะครับนี่ เดินมาตรงนี้เจอป้ายไทยพาณิชย์แล้วนี่ธนาคารไทย นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อกี้ธนาคาร กรุงเทพนะ ใหญ่มากนี่ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่นี่เอง อยู่ถนนสายหลักนี่แหละ อู้ธนาคารไทยพาณิชย์นี่พื้นที่กว้างใหญ่มาก นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์ ดูดินี่สยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ อ่าใหญ่มากครับของไทย สามารถเข้าไปใช้บริการด้านในได้นะ นี่ครับดูดิโอ้โหใหญ่โตมโหระทึกนี่ ด้านนี้นะธนาคาร ไทยพาณิชย์อ่า แล้วก็ด้านนู้นไกลๆนู้นจะเป็นธนาคารกรุงศรี สีเหลืองนะอ่าสีเหลือง อันนี้จะเป็น ไทยพาณิชย์ นี่ครับ ต้องรอหัดเดินหัดเดินดูบ้างนะใครที่ว่าชอบนั่งรถนั่งตุ๊กๆนะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ไกลหรอกไอ้แต่ละที่ของที่ในเมืองลาวอ่ะก็ ถ้าเดินได้ก็ดีนะสามารถเดินได้นะโอ้ตรงนู้น มันจะเป็นตึกอ่าโบราณโบราณหน่อยอ่า ตลาดเช้าตรงนี้วะตลาดเช้า เจ๊ ตลาดเช้านี่วะตลาดเช้า เออ อ่า นี่ทางไปตลาดเช้ามาทางนี้ อ๋อนี่เป็นไปประตูชัยได้นะนี่ ประตูชัย อ๋อตรงนี้ประตูชัยนะนี่เจอธนาคารไทยอีกแล้วครับ โอ้ถนนสายนี้เป็นถนนสายธนาคารโดยตรงเลยธนาคารกสิกรไทยครับผมมาเจอกสิกรไทยด้วย นี่ กสิกรไทยแบงค์ Thailand Bank นะครับนี่ นี่กสิกรไทย กสิกรไทย ว้าวนี่ กสิกรไทย ไทยฟาร์เมอร์สมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไทยฟาร์เมอร์แบงค์นะ เดี๋ยวนี้ ไม่รู้เปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะนี่จะมีรูป ตุ๊กตาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ตรงนู้นอะไรแอนบริษัทอะไรแอน นี่ คิว อาร์ Code Bank นี่โอ้สวยด้านหน้าสวย นี่ครับด้านหน้าสวย นี่ อันนี้เขาเรียกอะไร อเวนิว ล้านช้างไงอเวนิวล้านช้างถนนอเวนิวล้านช้างนะ อ่า นี่ตรงนี้จะเป็นห้าง ห้างอะไรสักอย่างหนึ่ง มอห้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่ อ๋อตลาดเช้ามันต้องไป ต้องข้ามไปทางโน้น นี่มีตุ๊กตุ๊กฟรีด้วยนะนี่ตุ๊กตุ๊กสีเนี่ยสีสีสีส้มเนี่ยเป็นตุ๊กตุ๊กใช้แอปนะตอนนี้โปรโมชั่นเรียกฟรีอยู่ นี่บริเวณด้านหน้าของธนาคารนะครับ กสิกรไทยแบงค์นะครับ แล้วก็ด้านนู้นไกลๆนู้นจะเห็นอ่าธนาคารไทยพาณิชย์ติดกันเลยนะโอ้ตึกสวยงามมาก ดูดิตึกสวยงามมากครับ ตึกสวยงามมากเลย นี่ ตลาดเช้าไปทางนู้นบ่ตลาดเช้า ตลาดเช้าไปทางนู้นบ่ อ๋อนี่บ่อ๋อตลาดเช้าตรงนี้นะครับ ไปไปข้ามถนนนะฮะ นี่ถึงแล้วตลาดเช้าอยู่ด้านนี้ ตลาดเช้าตลาดเช้า พาเดินข้ามถนนเวียงจันทน์นะครับ <laughs> นี่ อ๋อนี่เป็นรถรถเมล์รถเมล์ของเขานะรถเมล์สีเขียวน่ะเป็นรถเมล์สายใต้สายเหนือสายที่จะไปนั่งรถไฟฟ้าได้นะต้องเลือกรถ ให้ถูกนะเขาจะเขียนไว้นะครับ นี่ รถบ้านเขาก็คล้ายๆบ้านเรานะ นี่เดี๋ยวผมจะไม่รู้จะเดินถึงหรือเปล่าธนาคารกสิกรไทยนะครับ นี่ พาชมนะพาชมเอ่อ บรรยากาศของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับประเทศลาวนะสปปลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านไม่ธรรมดานะนี่ ใครไม่เคยมานึกว่าจะเล็กๆนะไม่ใช่นะครับใหญ่โตมโหระทึกนะนี่ ประเทศบ้านเมืองเขานะ นี่บริษัทอะไรแอนส์นะครับ Australia and New Zealand Banking Group Limited นี่ ลงกับลาวด้วยนะนี่ อ๋อตรงนู้นจะเป็นธนาคาร เจ บี เจ ดี บี ของลาวเขาอ้าวนั่นแหละเหลืองๆเจอแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ถึงนะ จะเดินไปให้ถึง จะเดินไปถึงกสิกรไทยนะ นี่ครับ อ่าโอ้แล้วก็มีซิตี้แบงค์ติดติดกันเลยถนนสายนี้เป็นถนนสายสายธนาคารนะอ่าสายธนาคารเลย ธนาคารต่างๆจะมารวมศูนย์รวมอยู่ที่นี่ นี่ครับรถออกมาแล้ว นี่ครับอ่าเดินดูเลยธนาคาร กรุงศรีอยุธยานะครับ กรุงศรีอยุธยา อ่า ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดิน survey นี่เป็นห้าง ห้างอ่ะ โบราณโบราณห้างเก่าแก่เลยนะห้างนี้ อ่า นี่ โอ้รถจอดแน่นเลยครับจอดกันบนฟุตบาทเลย นี่เขาจอดกันบนฟุตบาทอย่างนี้เลยนะ น่าจะ น่าจะอนุโลมให้จอดได้เนาะเพราะว่าที่จอดมันไม่มีอ่ะคนมาติดต่อราชการติดต่อธนาคารก็ ไม่มีที่จอดนะครับ ก็ต้องมาจอดกันแบบนี้เลย เออ นี่ใหญ่โตนะบ้านเมืองเขาดู ใหญ่โตนะครับ อ๋อมันต้องเข้ามาด้านนี้ โอ้ นี่ครับ ต้องเข้ามาด้านนี้ อ๋อผมจำได้แล้วผมเคยมาตรงนี้ นี่กสิกร เฮ้ยไม่ใช่ธนาคารกรุงศรีอยู่นี่แล้วเจอแล้ว นี่สรุปแล้วว่าเจอธนาคารของไทยตั้งแต่กรุงเทพมานี่สี่ธนาคาร เข้าไปแล้วนะ นี่ เยอะมากครับอันนี้กรุงศรี กรุงศรีอยุธยา เมย์แบงค์เนี่ยมีมาเลเซียแบงค์ด้วยนี่นี่ของไทยอยู่นี่ กรุงศรี แล้วก็มีเวียด เวียดแบงค์ด้านนู้นนะ นี่ครับโอเคนะครับจบคลิปนะครับสำหรับ รีวิวธนาคาร ของประเทศไทยนะที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับอาจจะมันจะมีอีกนะ เพราะผมอาจจะเดินไม่ถึงนะครับใครทราบก็ช่วยมาตอบคอมเมนต์ด้วยว่ามีอีกไหมเท่าที่ดูในคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในการเดินสำรวจธนาคารในนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับสวัสดีครับ